สวัสดีนะครับ วันนี้เอา พ่อพันธุ์ตัวใหม่มานะครับ ฝากติดตามชุดนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเข้ากับแม่เยียนะครับ นะครับ นี่ครับใกล้จะไข่แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ